Won't tell the others, but it's all getting old. I mean, how many more times must our stories be told? And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, you say where you are, but it hurts like hell.
สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนายรายการ olocastgamer นั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณบอส Horockgamer TV นั่นเองนะครับ ก็นะครับก็อยู่กับเกม Attack on Titan นั่นเองครับ
มันจะพัง
ผมฟันตายแล้วครับ
แต่ว่า
เสร็จผมแล้วครับ
แอปเปิล
เรียบร้อยแล้วครับคุณบอสได้จัดการไปแล้วครับ เราก็จะไปเอาตัวใหม่กันดีกว่า โอเคครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไร ก็เลยหมุนอย่างรวดเร็วยิง
อาจจะมีคลิป
ยิงมาอย่างเท่
อา จจะมีคลิป
ยิงไปแล้วครับ
ต่อไปเรื่อยๆ
แต่โดนแต่ทับ ก็อยากให้รีบ
เอาคุณบอสช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หมุนติ้ว
เฮ้ยอย่าพึ่งรอด้วย เฮ้ยคุณบอสตาดีวะ ขนาดตาตีนะ ไปแล้วตัวหนึ่งอันนั้นเดี๋ยวผมหาให้ครับคุณบอส เดี๋ยวขอบินขึ้นฟ้ากัน ครับคุณบอสครับตรงนี้ครับ เห็นตรงจุดเกิดไหมครับแล้วก็ ข้างจุดเกิดอะ
รู้สึกว่าดาบมันแตกตอนไหน
อ้าว
เฮ้ยมันคือท่าอะไรวะ
โดดโดด
เฮ้ยท่าอะไรวะเนี่ย
โดนนี้โดนนี้ โดนนี้
แมวอร่อยไม่อร่อยกูหรอก
อุ้ยบอลฆ่ากูได้ไงเนี่ยอ๋อวิ่งเร็วแม่งหาย กูเข้าใจแล้ว บอสครับ พอแล้วคุณ อือ
ดาบครับ
เดี๋ยวรอคุณบอสโชว์โหดนะครับ
ไม่อร่อยกูหรอก
เอาดิ
ดูดิ
คุณ อุ้ยไม่โดนครับคุณ ไม่โดนครับ
อะไรวะ เออ อีเอฟดี
โดนดอย
อี ไม่ได้เจอตายอีกว่ะ
บ๊ายบายครับ